เก่งมากครับ ทุกคนก็เก่งมากครับวันนี้ เย่ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทาง King Power นะครับที่ชวนพวกเรามานะครับกล้วยทอดข้างบนอร่อยมากครับผม
เป็นการยืนยันนะอร่อยจริงฮะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่สละเวลานะวันที่ 31 บางคนก็อาจจะอยากอยู่กับที่บ้าน แต่ว่าวันนี้ก็มาเจอกับพวกเรานะครับที่ King Power ก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับดีใจที่ได้มาอยู่ Pre Countdown กับทุกๆ คนนะครับ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆ คนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ใครไปแฟนคอนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ
เออ ปกติเวลาเราพอเราต้องพูดคำว่าอะไรนะสาธุใช่ไหมฮะ แต่วันนี้เราเปลี่ยนคำสาม
ขอบคุณครั
อย่าเพิ่ง
บ
3 2 1เย้อ่ะแน่นอนผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขแต่ว่าความพิเศษไม่หมดเพียง